ท่านอรุณรัตน์แสงละอองค่ะ
สวัสดีครับบัญชรวิเชียรศรีครับ
ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกช่องทางของการออกอากาศของสถานีวิทยุมอหาดใหญ่นะคะ วันนี้รายการสภากาแฟเราจะคุยเรื่องแอปพลิเคชัน
ครับ
Crystal Pinto นะคะ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันคนไทยเพื่อคนไทย
ครับ
เรื่องเป็นแอปพลิเคชันเอ่อต้องบอกว่าเรื่องเกี่ยวกับช่วยเอ่อเอ๊ะจะพูดยังไงดีเป็น
เรื่องของการทำธุรกิจ
ค่ะ
การค้าขาย การ อะไรอีกหลายๆอย่างนะครับคือในยุคที่เรื่องของการเข้าถึง บริการนะฮะแล้วก็สินค้าต่างๆเนี่ยที่เราอาจจะเข้าถึงได้ยากขึ้นแต่ว่าจริงๆเนี่ยมันจะมีแอปพลิเคชันที่จะมาช่วยเชื่อมโยงตรงนี้อยู่แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยในประเทศไทยเราก็มีใช้กันเยอะนะครับคนไทยก็นิยมใช้กันเยอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคุณอรุณรัตน์สั่งอาหารวันละกี่มื้อครับ
มื้อเดียว มื้อเดียวฉันไม่ค่อยได้สั่งอาหาร
คือมีสตางค์มีสตางค์
ไม่มีแต่ทานแค่กินแค่มื้อเดียวช่วงนี้ <laughs> ไม่ใช่
มีสตางค์ คือมื้ออื่นนะอดไปใช่ไหม
มื้ออื่นไม่มีเงินไม่ใช่ น้อยฉันไม่ค่อยไม่ค่อยได้สั่งอาหารออนไลน์มากนักนะคะ
อ๋อ
ก็เพราะเพราะว่าอันเนี้ยคืออันนี้เป็นเป็นเหตุผลตัวเองเองเพราะว่าพยายามพยายามจะสั่งน้อยเพราะว่าพยายามจะบังคับตัวเองให้ให้เดินบ้าง
ครับ
<laughs> เพราะว่าการทำงานในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เนี่ยการไปหาซื้ออาหารมันไม่ได้ยาก
อืม
แต่ว่าสำหรับคนที่อยู่ที่บ้านช่วงนี้แล้วก็พยายามไม่ให้ไม่ออกไปไหนนะคะเอ่อการมีอาหารที่เราสามารถจะส่งถึงบ้านได้ก็อำนวยความสะดวกทำให้ชีวิตมันมันไม่ลำบากมากนะคะ
ครับ
แล้วก็เห็นว่า
ครับ
นอกจากเรื่องของอาหารแล้วว่าเอ่อเกษตรกร ตอนนี้ผลไม้ของภาคใต้เนี่ยทุเรียนก็จะเบาๆหน่อยแล้วนะคะมี
ครับ
เงาะเนี่ยก็น้อยลงแล้ว มังคุดก็น้อยลงแล้ว ทุเรียนเนี่ยยังไม่หมดสักทีเดียว ยังมี
ลองกองเข้ามาเรื่อยๆนะ
เอ่อลองกองกำลังจะออกใช่ค่ะ ลองกองนี่โอราคาถูกมาก จำปาดะก็กำลังจะออกเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้จะเห็นว่าพอข้อจำกัดจากโควิดเนี่ยทั้งเรื่องของเศรษฐกิจที่มันหยุดชะงักเรื่องของท่องเที่ยวที่มันแทบหมดไปเลยเนี่ยช่องทางที่จะช่วยเกษตรกรเนี่ยในการที่ที่จะหาตลาดเนี่ยก็ก็มีเกษตรกรที่เขาจะต้องใช้เครื่องมือใหม่ๆในการช่วยขาย ซึ่งถามว่าง่ายไหมต้องบอกว่าถ้าเป็นเกษตรกรที่เขาเคยแต่ถนัดแต่ปลูกและขายนะคะการใช้เครื่องมือใหม่ๆมาช่วยขายผลผลิตเนี่ยต้องบอกว่า
ครับ
ไม่ง่ายเลย
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
ไม่ง่ายเลยค่ะนั้นเองก็เอ่อเพิ่งไมเกรนเพิ่งหายไปตอนที่ทุเรียนหมดนี่แหละค่ะ
ครับ
อันนี้พูดจริงนะฟังดูเหมือนจะพูดเล่นนะคะ
อืมครับ
แต่ว่าจริงๆเลยนะคะว่าการแล้วก็
ครับมีเป็นร้อยไร่เหรอครับถึงถึงขนาดขายทุเรียนจนปวดไมเกรน
<laughs> มีเป็นร้อยลูกมีเป็นร้อยลูก
อ๋อครับ
คือคุณบัญชรถ้ามีร้อยไร่นะ อันนี้ถามส่วนตัวนะดิฉันไม่มานั่งขายออนไลน์เลยพูดง่ายๆฉันจะ
ครับ
ส่งหมดเลยนะคะ อันนี้เพราะเพราะเรามีน้อยไงแล้วเรารู้สึกว่าสวนขนาดเล็กอะการขายออนไลน์มันเป็นโอกาสของสวนขนาดเล็กอะที่จะได้
ครับ
จะได้ขายผลผลิตในราคาที่เรารู้สึกว่าเราอยู่ได้อะนะคะ แต่เขาต้องบอกว่าไม่ง่ายเลยทำมา
ครับ
สามสี่ ปีแล้วทุกวันนี้ยัง ยังยังยากมากๆอ่ะเออยังยากมากๆอยู่นะคะค่ะค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นแอปพลิเคชันใดๆก็ตามที่ทำมาแล้วก็มีประสิทธิภาพตอบโจทย์ของผู้ใช้ตอบโจทย์ของผู้บริโภคตอบโจทย์ของผู้ผลิตได้ดีก็ถือว่าจะมีส่วนช่วยในการทำให้เศรษฐกิจมันไปได้นะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นแอปพลิเคชันของไทยเราเองนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
วันนี้อย่างที่คุณอรุณรัตน์บอกนะครับเราคุยกันเรื่องแอปพลิเคชัน ชื่อ Crystal Pinto นะครับหรือว่าเรียกง่ายๆว่าปินโตนี่เองวิทยากรสามท่านครับวันนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการดูแลเรื่องของธุรกิจการค้าทั้งจังหวัดที่ผมกับคุณอรุณรัตน์อยู่ก็คือจังหวัดสงขลาณเวลานี้แล้วก็จังหวัดต้นทางที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับที่เป็นจุดเริ่มต้นตรงนี้แล้วก็เจ้าของผลิตภัณฑ์เจ้าของแอปพลิเคชันนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
วันนี้เราคุยกับคุณณิศรามิล โภคินพีรวัศครับกรรมการผู้จัดการบริษัท โปร อินโนซอฟท์จำกัดผู้ดูแลแอปพลิเคชัน Crystal Pinto ครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็สวัสดี
ชื่อไพเราะมากไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยครับ
โอ้ขอบพระคุณมากเลยค่ะนี่นี่เป็นกุศโลบายค่ะที่ทำให้คนต้องหันกลับมาถามว่าชื่ออะไรนะคะแล้วก็จะจำได้
ครับ
นะคะ
คุณณิศรามิลครับผม
นะคะ ค่ะนิสรามีค่ะ
ครับ ครับท่านถัดไปครับถามบอกกลไกก่อนครับคุณบรมัตถ์พงษ์พลเยี่ยมครับพาณิชย์จังหวัดกำแพงเพชรครับสวัสดีครับท่านพาณิชย์
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านมานิตค่ะค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ครับ เราเป็นครั้งแรกที่ได้คุยกับทางพาณิชย์ของกำแพงเพชรนะครับเดี๋ยวจะถามที่มาที่ไปครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งครับเป็นตัวแทนของทางพาณิชย์จังหวัดสงขลาครับผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการประกอบธุรกิจการค้าและการตลาดคุณสุภาพรแววภักดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะดิ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผอ.ครับ
ค่ะ
ฉันปีนะคะผู้อำนวยการกลุ่มเสริมการประกอบธุรกิจการค้าและการตลาดสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสงขลาค่ะ
ครับ ครับ ครับผมเราจะเริ่มที่ตรงไหนดีครับแอปพลิเคชันนี้จริงๆผมอยากรู้ตั้งแต่ชื่อเลยนะครับว่าทำไมถึงชื่อเออ Crystal Pinto เอาเอาที่เจ้าของก่อนผู้ดูแลก่อนครับผมเชิญครับ
โอเคจริงๆก่อนที่จะมาชื่อเนี้ยนะคะ ก็ชื่อปิ่นโตเฉยๆแล้วก็ปิ่นโตเนี่ยเกิดได้ก็ต้องขอบคุณ Grab เลยค่ะ ที่ทำให้เราคิดทำโครงการนี้ขึ้นมา เอ่อต้องบอกว่า core business ของเราด้วยด้วยด้วยความที่ อ่าตัวตัวบริษัทของ Pro Innosoft เองเนี่ยหรือมาจาก เอ่อบริษัท Alpha Management Consultant เป็นบริษัทที่จัดสัมมนานะคะให้ความรู้เป็นวิทยากรเป็นที่ปรึกษานี่คือ core business ของของทางบริษัท Pro Innosoft แต่ที่เกิดแอป Crystal Pinto ขึ้นมาเนี่ยบริไม่ใช่เป็นเอ่อ Pro Innosoft ไม่ใช่เจ้าของนะคะเจ้าของตัวจริงคือบริษัท Crystal Soft มหาชน เป็นบริษัทที่ผลิต อี อาร์ พี อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะคะแล้วก็ที่มาที่ไปคือที่บอกว่าต้องขอบคุณ Grab เพราะอะไรเพราะเราเนี่ยอยู่ในกลุ่มของอาจารย์ธัญวัฒน์ที่เป็น เอส เอ็ม อี ตีแตก แล้วพอช่วงโควิด
อ๋อครับ
ช่วงโควิดระลอกแรกอะค่ะ Grab ขึ้นราคาจากค่า จี พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ คนไทยก็
ครับ
มีดราม่ากันเลยค่ะในวงว่าเฮ้ยคนไทยไม่มีผลิตแอปเลยเหรอทำกันไม่เป็นหรือไงมันทำยากหรือยังไงก็ดราม่ากันอยู่ในกลุ่มนะคะ เอ่อทางคุณสมควรวานิชสัมพันธ์ซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทคิโซซอฟเขาก็บอกว่าไม่ยากครับเดี๋ยวผมทำให้ เขาก็ทำขึ้นมาชื่อว่าแอปปิ่นโตเจตนาก็คือทำแค่ food นะคะแล้วก็ที่ชื่อปิ่นโตเพราะว่าในนั้นเนี่ยค่ะเราจะมีการผูกปิ่นโตด้วย มีการสั่งล่วงหน้าด้วยซึ่งถ้าเป็น Grab เนี่ยเขาก็จะสั่งทันทีอย่างเดียวเราก็เลยทำอันนี้ขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนเนี่ยวางแผนการซื้อไว้ไว้ก่อนได้เลยนะคะก็เลยชื่อว่าผูกก็เลยชื่อว่าปิ่นโต แล้วเจตนาแรกก็คือเราทำมาแจกนะคะไม่ได้ทำมาขาย เอาแอปเนี่ยไปแจกให้ประชาชนใช้เพราะว่าโดน
อ๋อ
จี พี สามสิบ สามสิบห้าก็อยู่ไม่ได้แล้วค่ะก็เลยเอาแอปเนี่ยค่ะเพื่อที่ไปแจก นะคะในฐานะที่เราเอ่อตัวตัวตัว ตัวพี่เองเนี่ยดิวกับทางเอ่อ Crystal Soft เราดิวกันในใน แวดวงธุรกิจในการทำซอฟต์แวร์ เราก็เลยบอกว่าอ่าถ้าคุณสมควรทำเสร็จบอกนะเดี๋ยวจะไปช่วยประชาสัมพันธ์ให้ ก็เป็นที่มาที่ไปพี่ก็ทำหน้าที่เอาไปประชาสัมพันธ์ปรากฏว่าพี่ลงพื้นที่จริงๆหลายพื้นที่หรือแม้แต่ร้านค้าทุกภาคส่วนที่ที่อยู่ในในเครือข่ายเนี่ยค่ะไม่ได้อยากได้ของฟรีค่ะ อยากได้ของที่มีคุณคุณคุณภาพแล้วราคาไม่ถูกเอ้ยราคาไม่แพง เขาบอกว่าอะไรคะเขาบอกว่าถ้าพี่พิมพ์เอามาแจกพวกผมพี่พิมพ์หมดงบ ซี เอส อาร์ ก็ทิ้งใช่ไหมครับแอปก็จะตาย เขาก็เลยขอว่าให้ช่วยเก็บ เงินหน่อยแล้วทำแอปเนี่ยให้เพื่อช่วยประชาชนจริงๆ เป็นพี่ก็ลงชุมชนปรากฏว่าหลายคนหลายคนที่เข้ามาบอกหนูขายอย่างอื่นหนูไม่ได้ขายอาหารอย่างเดียวต้องช่วยพวกหนูด้วยก็ทำไปทำมาก็เลยกลายเป็นแอปครอบจักรวาลก็ก็ก็ที่ตั้งนะคะว่าต้องเป็นแอปประจำบ้านคนไทยก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่า
ครับ
เอ่อเป็นแอปขนาดใหญ่ขนาดนี้เรียกว่าซูเปอร์แอปนะคะแล้วก็เจตนาช่วยชุมชน แล้วก็จากปิ่นโตเราก็เห็นว่าแอปในเมืองไทยเนี่ยค่ะถ้าเข้าไป search นะคะจะเจอปิ่นโตเยอะมาก เราก็เลยถ้างั้นเราเปลี่ยนละกันก็เป็นชื่อ Crystal Pinto Crystal Pinto ค่ะเพราะมันไม่ได้มีแค่อาหารอย่างเดียวแล้วเราก็เปลี่ยนแปลงจากคำว่าปิ่นโตมาเป็น Pinto แทนนะคะแล้วเราก็มีแอปอีกแอปหนึ่งชื่อว่า Hubble เอาไว้บริหารร้านค้าที่อยู่ในนั้นแล้วแอปนี้เนี่ยเราไม่ได้เหมือนแก๊ปตรงที่เราให้ชุมชนแต่ละชุมชนสามารถเป็นเจ้าของแอปได้เลยเอาไปใช้งานเอาไปพัฒนากันโดยที่เราทำหน้าที่เป็นผู้ผลิตเครื่องมือหรือเป็นผู้ผลิตซอฟต์แวร์ให้ เหมือนอยู่เบื้องหลังให้